มาแล้วจ้า Tecno Pouvoir 4 มือถือหน้าจอใหญ่ 7 นิ้วแบต 6,000 มาพร้อมกล้องหลัง 4 เลนส์แรม 3 ROM 32 ลำโพงคู่สเตอริโอ ในราคา 3,590 บาท จะเป็นไง ไปรับชมกัน สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมแม็กนะฮะใส่แว่นแบบนี้ใส่หมวกแบบนี้อ้วนๆแบบนี้คงจะเป็นใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่ผมแม็กวันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ Tecno Mobile นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นต่อยอด หรือว่ารุ่นที่มีการอัปเกรดจากรุ่นที่ผมเคยแกะกล่อง unbox ไปอย่าง Spark 5 Air นะครับซึ่งในรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ 7 นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์มาเอาใจคนที่ชอบถ่ายภาพเพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 4 เลนส์ในราคาจำหน่าย 3,590 บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมาะมากๆสำหรับใครที่หามือถือหน้าจอใหญ่ๆแบตเยอะๆ กล้องหลังดีๆ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนำไปดูคอนเทนต์ต่างๆ บอกเลยว่าเหมาะเหม็งเหมาะเหม็งแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox เจ้ามือถือรุ่นนี้กันกับรุ่น Pouvoir 4 นะครับทาง Tecno เนี่ยเขาก็ส่งมาให้ผมทั้งหมด 2 เฉดสีเลย เดี๋ยวเราจะมา unbox ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับแพ็กเกจกล่องในรุ่นนี้หน้าตาแพ็กเกจกล่องก็ยังคงเป็นสีที่ออกฟ้าๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะตัดกับสีเขียวแตกต่างจากรุ่น Spark 5 Air ที่ผมเคยทำไปนะฮะหน้าตากล่องดูดีนะฮะหน้าตากล่องดูดีพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ยจะมีโลโก้ CNEX นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมว่า CNEX นำเข้ามาจำหน่ายข้างๆตรงนี้เนี่ยจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของหน้าจอ 7 นิ้วมาพร้อมกับรอยบากแบต 6,000 กล้องหลัง 13 ล้าน AI Quad Camera แล้วก็มาพร้อมกับ Duo Stereo Speaker นะครับตรงนี้มีโลโก้ Pouvoir 4 นั่นเองส่วนข้างๆตรงนี้นะฮะก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆ RAM 3 ROM 32 พูดถึงเรื่องของการรับประกันตัวเครื่องทั้งหมด 13 เดือนสำหรับรุ่นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทาง CNEX หรือว่า Tecno ประเทศไทยเนี่ยเขานำเข้ามาทั้งหมดกี่สีแต่ว่าสีที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยมีทั้งหมด 2 สีนะครับได้แก่สีไอเจไดนะฮะแล้วก็สี Cosmic Shine นะครับเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องด้านในกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะว่า Tecno Mobile เนี่ยเป็นแบรนด์อะไรนะฮะใครที่เป็นแฟนฟุตบอลอังกฤษก็จะเคยเห็นโลโก้แบรนด์นี้นะฮะอยู่ในสโมสรฟุตบอลอย่างแมนซิตี้นะฮะนี่แหละโลโก้ของแบรนด์มือถือแบรนด์นี้แหละที่เป็น partner ให้แมนซิตี้ที่ได้แชมป์ฤดูกาลที่แล้วนะครับเปิดกล่องออกมาครับผมก็ยังคงมีรูปนักฟุตบอลนะฮะของแมนซิตี้ทั้งหมด 3 คนนะฮะหน้าตาแพ็กเกจตอนที่เราเปิดมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับมีบอกจุดเด่นต่างๆนะฮะหน้าจอ 7 นิ้วแบต 6,000 นะฮะกล้อง 4 ตัวนะครับผมอะไรประมาณนี้นะที่ผมแกะเนี่ยชื่อสีว่า Cosmic Shine นะครับสี Cosmic Shine ที่เป็นสีประมาณนี้นะทุกคนนี่ออกสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินประมาณนี้นะครับด้านในก็จะมี QR code ให้เราได้ สแกนกันนะครับเปิดออกมาอีกก็จะมีฟิล์มนะฮะมีฟิล์มให้เราแปะแล้วก็จะมีเป็นเงื่อนไขการรับประกันนะฮะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยหมุดคู่มือมาให้2เล่มมีเคส ซิลิโคนมาให้1อันด้วยนะครับซิลิโคนก็จะเป็นซิลิโคนใสนะด้านๆตรงนี้แล้วก็ใสๆตรงนี้นะครับก็งานนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแบบนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์มาให้1อันจ่ายไฟแบบ5โวลต์2แอมป์นะครับแล้วก็มีสายชาร์จแบบไมโครมาให้1เส้นมีหูฟังนะฮะแบบ earbud มาให้1อันแล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิมนั่นเองรุ่นนี้เนี่ยขอตำหนิไว้นิดนึงนะฮะไม่ติดฟิล์มมาหรอทำไมไม่ติดฟิล์มมาเลยจากโรงงานอันนี้ไม่เข้าใจนะครับไม่เหมือนกับรุ่น Spark 5 Air นะเพราะว่าคนที่ซื้อออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะติดฟิล์มไม่เป็นนะครับแล้วรุ่นนี้เนี่ยคุณไม่ติดฟิล์มมาให้เขาจะไปหาซื้อที่ไหนผมขอดุนิดนึงเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกหนึ่งสีนะฮะอันนี้ชื่อสีไอเจไดผมอ่านถูกหรือเปล่าอ่ะทุกคนไอเจไดนะฮะคิดถึงอัศวินเจไดใน Star Wars เลย <laughs> อารมณ์เสียนะฮะ สีไอเจไดเนี่ยนะครับผมลองไปแปลดูเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสีหยกหิมะหรือหิมะหยกสักอันหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะมีสีที่ออกสีเขียวๆสวยนะสวยก็สวยแบบคนละแบบอะทุกคนนี่ครับเดี๋ยวแกะข้างหลังให้ดูเลยนะฮะแกะข้างหลังให้ดู ชัดๆทั้งหมด2สีเลยก็จะเป็นสีที่สวยอะสวยแบบคนละแบบนะฮะสี Comic Shine ก็จะเป็นสีออกฟ้าฟ้าสีออกฟ้าฟ้าแบบนี้นะครับมีการเหลือบแสง glossy glossy ด้านหลังคล้ายๆกับกากเพชรมีตำแหน่งของกล้องหลัง4เลนมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือหน้าจอเหลือบๆแล้วก็ตัวเครื่องจะเงาเงาด้านหลังหน่อยวัสดุถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีไอเจไดเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวๆหยกๆเหลือบแสงก็จะออกวิบวับวิบวับมีตำแหน่งของกากเพชรนะฮะคล้ายๆเหมือนกันมันจะเป็นย้วยๆคล้ายๆกากเพชรแต่ทุกคนผมก็พูดไม่ถูกนะฮะโดยรวมถือว่าสวยนะครับสวยทั้ง2สีเลยนะฮะน้ำหนักก็ถือว่าโอเคนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้แบบหนักมากแล้วก็ถือว่าสวยทั้ง2สีเลยนะมีตำแหน่งกล้องหลังทั้งหมด4เลนนะฮะที่ยื่นออกมานิดนึงนะมีตำแหน่งของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าโอเคเลยส่วนตัวเครื่องต่างๆด้านล่างจะมีพอร์ตไมโครรูหูฟัง 3.5 มีลำโพงแล้วก็ลำโพงหลักนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยตัวนี้จะไม่มีไมโครโฟนมาให้ส่วนด้านซ้ายมีตำแหน่งของสล็อตใส่ซิมนะเดี๋ยวผมจะแกะสล็อตใส่ซิมให้ดูว่ารุ่นนี้เนี่ยสล็อตใส่ซิมเป็นยังไงบ้างนะครับใส่ได้2ซิมเพิ่มเมมได้เปล่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะสล็อตใส่ซิมก็จะเป็นแบบ triple slot นะครับสามารถใส่ได้2ซิมแล้วก็เพิ่ม memory card ได้ตัวเครื่องด้านขวาก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ปุ่ม power แล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งอ่ะปุ่มแดงอันนี้ผมไม่แน่ใจใช่ปุ่ม power หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะฮะ power ผมว่าน่าจะเป็นปุ่มที่อยู่ทางด้านขวานะครับอันนี้เป็น Google Assistant หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันระหว่างเปิดเครื่องครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคของมือถือรุ่นนี้กันดีกว่านะครับสำหรับ Tecno Mobile Pouvoir 4 รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้ว หน้าจอเป็น IPS LCD มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio A22 มีแรมมาให้3กิกหน่วยความจำภายใน 32 กิกไบต์มีแบตเตอรี่มาให้ 6,000 มิลลิแอมป์นะฮะ รุ่นนี้เป็นการชาร์จปกติ Android เวอร์ชัน10 Gold Edition ครอบทับด้วย HiOS ของทาง Tecno Mobile พร้อมกล้องหลังทั้งหมด 4 เลนส์ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้าน แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน มีระบบเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพงคู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซตก่อนก็แล้วกันนะฮะทุกคนก็แน่นอนครับผมก็มีภาษาไทยปกตินี่แหละเนาะรุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi 5G ด้วยนะทุกคนนี่โอเค ก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันดีกว่าฮะทุกคนนี่ฮะหน้าจอขนาด 7 นิ้วของ Pouvoir 4 รุ่นนี้นะฮะหน้าจอสีสันถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สีสันเนี่ยทำออกมาได้ดีตั้งแต่ตัว Spark 5 Air แล้วนะฮะ feeling การ touch ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนแล้วก็หน้าตา UI ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆกับ Pure Android อ่ะดึงออกมาก็จะมีในส่วนของ All App นะฮะมีแอปต่างๆมาให้มี Play Store นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานต่างๆรุ่นนี้เนี่ยนะฮะก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าในส่วนของการนำทางระบบนะฮะเปลี่ยนได้นะครับตามที่เราต้องการเลยเปลี่ยนธงเปลี่ยนธีมด้วยนะฮะใครอยากเปลี่ยนธีมก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะทุกคนแผงอัจฉริยะนะครับสามารถที่จะปัดหน้าต่างลอยมาได้มีโหมดเกมนะฮะการตอบสนองอะไรก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนลำโพงคู่กันดีกว่านะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาใส่ลำโพงคู่มาให้เรามาลองเทสเสียงกันนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่า เสียงจะดีหรือเปล่านะฮะแต่ผมว่าหน้าจอ 7 นิ้วแบต 6,000 เนี่ยมันเหมาะกับการดูคอนเทนต์มากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะทุกคน ดูฮะดูเห็นไหมลื่นนะครับลื่นแบบลื่นมากๆนะครับแรม3 ROM 32บอกเลยว่าใช้งาน Line Facebook หรือว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่าถูกใจแน่นอนนะฮะหน้าตาดีนะครับดีไซน์สวยบอกเลยว่าแหลมมากนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง YouTube กันสิเสียง YouTube จะเป็นยังไง ลำโพงออกตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งนะฮะ โอ้ต้องบอกทุกคนเลยว่าลำโพงเสียงดังแล้วก็มิติเสียงดีมากนะทุกคน ดูคอนเทนต์ต่างๆสบายนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ตัวอย่างหนังดิ Movie ลำโพงเสียงดีนะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ สีจอไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเนี่ย สีจอสวยนะครับ แต่ว่า ดู YouTube ก็จะแค่ 720p นะครับ
My parents are from different worlds. And I was a product of a love that never should have been.
We could unite our worlds one day.
A son of the land and a son of the seas.
Your mother always knew you were special.
You are part of something deeper. You are the bridge between land and sea.
โอ้เสียงดีอะทุกคนบอกเลยว่าใครที่ชอบดูหนังนะถูกใจแน่นอนครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูในส่วนของโหมดกล้องที่เขาใส่กล้องหลังมาให้เราทั้งหมด 4 เลนส์กันดีกว่านะฮะทุกคนว่ารุ่นนี้เนี่ยในส่วนของโหมดกล้องจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องกล้องนะครับเขาแจ้งมาว่ามาพร้อมกับกล้องหลัง 4 เลนส์ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านนะครับโหมดกล้องที่เขามีมาให้ก็หลักๆ เท่าที่ผมลองดูก็จะมีในส่วนของการถ่าย macro นะฮะถ่าย macro ได้ซูมได้ 1x นะฮะ แล้วก็สามารถซูมได้ 2x นะฮะ มีการถ่าย HDR มีเปิดแฟลชเนาะ AI Cam นะครับ โหมด Beauty Beauty ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้สูงสุด 6 ระดับนะฮะ ก็ดีเราไม่จำเป็นต้องไปใช้พวก 360 องศาให้เสียเวลานะฮะ มีการเบลอนะครับ ถ่ายพวก Portrait ได้ AR Sticker นะฮะ AR Sticker ก็มีให้เราปรับถือว่าค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว การถ่ายพาโนรามานะครับ แล้วก็รุ่นนี้ในส่วนของการถ่ายวิดีโอแน่นอนก็ถ่าย 1080p เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกับรุ่น Spark 5 Air ที่ผมเคยทำนะฮะ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ รุ่นนี้นะฮะ กล้องหน้าก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะฮะ กล้องหน้าก็มีโหมดการถ่ายภาพต่างๆ มาให้นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่าย AI Cam นะครับ โหมด Beauty นะฮะ โหมด Beauty ปรับได้สูงสุด 6 ระดับ ถ่ายภาพเซลฟี่แบบบุคคลนะฮะ AR Sticker นะฮะทุกคน AR Sticker ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่มีเราปรับเยอะแยะมากมาย บอกเลยว่า skin tone สวยมากนะ แล้วก็มีในส่วนของการถ่ายเซลฟี่แบบกว้างด้วยนะฮะ ส่วนการถ่ายวิดีโอก็ถ่ายได้เหมือนเดิมครับ 1080p นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากล้องหน้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีแฟลชมาให้ด้วยเวลาที่เราถ่ายตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้งานแฟลชได้ แล้วก็มี AI กล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะลองถ่ายทุกคนดูนะครับ ปรับเอาแบบ AI ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนิดหนึ่งโอ้โห กล้องหน้า skin tone ดีนะ skin tone ผมว่ากล้องหน้าสวยกว่าตัว Spark 5 Air ที่ผมเคยทำนะฮะเฮ้ยกล้องหน้าดูสวยทุกคน แล้วก็มีตัวแบบจับใบหน้าด้วยนะครับ จับใบหน้าเรานะเฮ้ยสวยกล้องหน้าสวย แล้วก็มีสติกเกอร์ AI สติกเกอร์ AI แล้วก็ปรับนู่นปรับนี่ได้ตามที่เราต้องการนะฮะ กล้องหน้าคือสวยเลยทุกคน กล้องหน้าบอกเลยว่า โอ้โห กล้องหน้าสวยนะครับ ภาพมันไม่เห็นนะแต่ต้องบอกทุกคนเลยว่ากล้องหน้าสวยอะนะครับ ความคมชัดอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ความคมชัด skin tone อะไรเงี้ยไม่ได้น่าเกลียดเลยนะทุกคน กล้องหน้าแบบ สมราคากล้องหน้าถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะผมชอบ skin tone เขามากถ่ายออกมาแบบขาวแบบขาวจั๊วนะฮะทุกคนโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการแกะกล่อง unbox มือถืออีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ Tecno Mobile นะครับกับรุ่น Pouvoir 4 นั่นเองนะครับผมมีบ้างครับถูกใจมากหรือเปล่านะครับถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากได้มือถือหน้าจอ 7 นิ้วแบต 6,000 ลำโพงคู่สเตอริโอกล้องหลัง 4 เลนส์ที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับโหมดกล้องที่ถือว่าใช้ได้นะครับมือถือดีไซน์สวยๆแล้วก็ที่สำคัญครับราคาไม่เกิน 4,000 บาทยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันครับมือถือรุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะฮะจุดสังเกตของมือถือรุ่นนี้นะฮะผมมีให้ไว้นิดนึงก็คือเรื่องของฝาหลังนะฮะที่เราจับเนี่ยอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงแล้วก็เรื่องของฟิล์มกันรอยนะครับที่รุ่นนี้เนี่ยเขาแบบไม่ได้ติดมาให้อันเนี้ยผมขอให้ไปแก้นิดนึงเพราะผมเชื่อว่าคนที่ซื้อต่างจังหวัดเนี่ยติดฟิล์มไม่เป็นแน่นอนแล้วก็มันหาซื้อยากแน่นอนเนี่ยนะสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับยังไงนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแม็กด้วยเราจะได้มาพบกันบ่อยๆแล้วก็ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเราจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้และผมมี smartphone ที่น่าสนใจราคาถูกๆหรือว่ามี smartphone ขายในประเทศไทยแล้วก็เครื่องหิ้วเนี่ยเราจะได้มาพบกันนะครับคลิปนี้ผมแม็กต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ